พวก เขียวสิเบิดอัดละเด้
แม่นอยู่นี่
มึงเบิ่งดิ
บ่ยากใส่เบ็ดเอียนเอาเอียนมาขายเอา
คืออยู่ที่จ่า
คือ เอียนโลละ300นั่น
อุ้ยจัด
โอ้ยเอียนโลละ300นะจ้า
จัดได้เบิดได้เบิด
ไป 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 ไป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  ไปไประเบ็ดเอา
ไอเย็น
ซื้อขี้เกียจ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 
ได้มึงว่าไม่เด็ด
นี่ดิ
คืออยู่ประจา แต่ถือว่าในสาวผู้ใดก่อน เอาแน่ๆได้กูบอแลนได้
เด่นแม่นตัวคาขี้เกียจ
จัดไปสัน
ไป
คาขี้เกียจเท่านั้น
ลงเลยละจ้ะ
สวัสดีครับนี่ครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับ
มาใส่เอียนนะครับใส่เอียนไปขายซื้อขี้เกียจ
ซื้อขี้เกียจ
อันนี้ก็อยู่ฐานของไฟที่เขาจุดนะครับ เดี๋ยวเขาสิไปใส่เบ็ดเอียนขายซื้อขี้เกียจนะครับว่าเขาสิได้บ่ขี้เกียจเบิดนะครับบ่มีงบหมไฟสุแพ้เขาเบิด
เดี๋ยวแก้มือ
เดี๋ยวแก้มือครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผมเอียนเบิกฟ้า ในทีมงานเขา
ครับตอนนี้ยังหาหัวได้เห็นครับน่าจะได้ง่ายไม้อยู่ครับ ก็สิลองไปเบิ้งมุมหนึ่งนะครับ
ปั้น ที่ท้ายคลิปแบบโจโส ยางมันอ่อนอ่อมหอดคู่สาอยู่สาวผู้โพละ
ปันนี้ไทยแบบเขา
โอ้
ไม่นี่เลยเขาปีนคู่สาวปีนขึ้นได้ยังไงอ่ะโอ้
โอ้ มอนเจอไม้ครับเดี๋ยวหาไม้อีก
มวยให้กินดี
นี่ครับปอหัวครับ แต่ว่า น่าจะนะ แล้วเราก็สิหาหูอีก แล้วเราก็สิจับมายามก็ได้ น่าจะไม่โตนะครับ ตามประสบการณ์เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีบ่ ผมว่าไม่พลาด เดี๋ยวมาลุ้นกัน คือครับ
น่าจะบ่ครับ
เงี้ยยังนะ หมุนเนาะยัง
ห้ามออก
หมุนมาหรือหมุนเขา
หมุนเขาออกบ่ได้ เดี๋ยวเขาจะย้ายไหม เสียมจะมาทางมาแข่งกู เดี๋ยวเขาจะย้ายไหมครับ ฮะ พ่อใหญ่ผม หาเอียน
ฮะ เป็นไงผมจะเฮ็ดเยอะครับเปิดมือว่าเป็นหั่นละ เฮ็ดอยู่หั่นละครับ
เป็นได้มาดิ 1,000%
ทราบไปเลยจ้ะ
แน่ ผมหูคือกันแล้ว
ไปลุย ลุยอย่างเดียว
จัดไป
ขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจ
ขายเอียนขายเอียน
ไป คือบลหาม
ไม่ขี่
เป็นไง
นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับฮ้อน
นุ่ม มุมผู้ถ่าย
ไปวะ
นี่นะครับ
รู้ว่าแม่รู้ศึกษา
อันนี้คาดว่ามีโตครับนี่มันมีหูอยู่นี่ มันจะมีหูอยู่นี่หูลงนี่จนมาหาน้ำอยู่ครับ น่าจะผ่านยากครับมึงนี้ ผมหากิ่งใหม่นี่ น้ำลูกคุ้นพร้อม
ฮึ เข้ามาหาอย่างเลย เอ้ครับ
ว่าสิโทรหาคนทางบ้านเก็บกะเพราถาไปพัดเพชรครับ
เตรียมต้มน้ำลูก
กินแล้วบ่
ฟองอากาศ กดลงข้างล่าง
เอ้ย
มีลุ้นครับ ถอเข้ามาบ่ฮู้จักขี่ปะเตอไปเตะมาอาจตุบเอากระไดนะครับเด้อครับ จังกูถือกำปั้นมาเลยครับนะครับ
หน่อย
ครับ อันตรายครับ ขี่ซุ่มสี่ซุ่มหาบ่ได้ นะครับ ไปย่างมั่วนี่เนี่ยมีสิทธิ์ตาบวมเลยนะครับเด้อ
ครับกำลังมายามครับ ไปคันรอดเลย
ติงบ่ ติงบ่
ไม่ไหวบ่วะ
เป็นไงครับ เป็นไง
หลุดครับสงสัยบ่กิน ใส่แบบมื้อแรงมายามบ่
ใส่เมียนของเฮซ่าครับ
พวกมันนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งอีกอยู่ครับ เอาครับเดี๋ยวไปอีกไป เดี๋ยวไปเจอกัน ครับเดี๋ยว พวกเขายามมึงละ เดี๋ยวมือแรงว่าสิมายามไหม ตอนนี้หิวเขาละ
หิวเขา
งานถือว่าออกมาแล้วครับ
ยางบอกว่าครับยามเบิดทุกอันละ มิตรีตัวนั้นก็ดึงมืออยู่แต่ว่าบ่ติด นะครับเนื้อเฮา อาจสิเหนียว เดี๋ยวมื้อแรงเฮามาเจอกันใหม่ครับ กินข้าวกัน ประมาณคัก น้ำมันเบิด
เย็นก็บ่ได้น้ำมันก็เบิด
ลุกแห้ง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 ลุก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 
เสียงว่าพ่อให้มันน้ำมันสิเบิด
ลุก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 
บอกเลย
ลุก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 
ชนแม่งเลย
เอาจริงวะ
โอ้ย
ขาควางวะ
ไม่ยังก็ออกมาไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโอ้โหเราร้อนออกไป สีเล็กหน่อย
กูเอาเด็กหน่อยโรงเรียนประสาน
เขาตอบมา โอ้ยไม่ทราบว่าไปยินบ่นี่
หลายคนอยู่ได้
ติ๊กติ๊กติ๊กมัน18ได้ไหมแล้วมันไปดึกเล็กหน่อยโอ้ยขี่สอดใจยันลงมาถูกเลยจำได้อยู่
มันสิว
มันเปลืองมันเปลือง
มันได้มาก
เก้าพี่น้อง มวน
เอา เดี๋ยวในพูดระเบรกก่อน
เอา เหมือนเดิม
เดี๋ยวพูดระเบรกกันไป
มากเลยแต่เขาหยอกมันรีบตนเนี้ย ไฟแน่นั่น ถามหาไฟอยู่
เอาเสียงว่าคนนั้นไม่ใช่เสียง นี่มีเงี้ยแก้วน้ำอยู่ตัว มีแก้วน้ำอยู่ตัว น้ำแข็งจูนี่ซื้อมาเลยมั้ง
ซื้อมาให้ไหว
นี่ทุบทุบทุบนี่ทุบนี่
ตีหัวม้ากระแตกก่อนบ่ได้ต้นแก้วเหลา
<laughs> เอ้ยแก้วน้ำขึ้นนี่เลย
โอ้ยแมงโดดลงก่อนมันก็อยู่ดีเนี่ยนะ
พี่สาวผมเห็นตัวนึงเห็นตัวนึง
คือเอาพี่น้อง มวนที่ห้าบ้านเฮา
ยามขึ้นยามขึ้นยังออกแสง
แม่น
ก็เป็นสลบสไลด์
ยามเว้นนั่น
หาเบียร์หมา
นี่
ฮอมันสายพันธุ์อีเกียได้ แต่เป็นตัวดีนั่นเลยซ้อนซ้อนซ้อน
มาไปแก้วไปกันเอาไปตะกล้องก่อนสัน เดี๋ยวตะกล้องนี่ติล่ะ
แกคนที่จากไปวะ
ตะกล้องตะกล้อง
บ่มือเคี้ยวบุ่งตัว บ่มือเคี้ยวบุ่งตัวมาดิ เอ้
เอออารมณ์จ๋อ
ย
มือเขี้ยวเขาบุ่งง่ายทวน
ขอน้ำเนี่ยขอน้ำแข็งเนี่ย
เอียนเอียนเอียนหนักเอียนหนักวะ
บ่บอกบ่บอกบ่บอกว่ะมือเคี้ยวบุ่ง
ปัดตัวสูตรบางนี้ กวนสิไปเดินห่าง
ไปเหี่ยวหยังเฮ้ยไปถ่ายหนังอยู่โอ้ย
ได้ยังไง
โอ้เป็นหยัง
ไม่ยังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเบิ่งแม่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 
โอ้ โอ้เขา เขาโอ้เขา เอ้ย จะไปหาเห็ดอีกเรื่องออกมาหลักก็ได้จื้อนะ ไอ้นอนทุบเลยบอย
ฮะ
เฮ้ยเกี่ยวเลย
ปึ๊ดลงมาปึ๊ด
สาลาว
ออกมาเนี่ยก็จื้อเนี่ยได้ออกมาเนี่ยจะไปลงไปเห็ดอีกเด้อ
เออน้าตั้มน้าตั้มเอาน้าตั้มน้าตั้ม
ถามอยู่นี่แต่มันคุยอยู่มันกูจนยางไปเหี่ยวว่า
ไอ้ผมเรานะ คนเรา
แล้วตั้มตอกแนน
ไอ้นี่แก้วน้ำมาดิ ปลาดูคือหลายแก้ว
อารมณ์เจ๋อ
ออกไปหยังมีย่างไป
อืม
มันมีย่างไปไทยไปบุกปลาเหี่ยวไปเลยโอ้ย
เอา
กูอีเฮียนบินมาอีเฮียน โอ้ยบุก จ้าจุนี่
ไม่อยากได้ตอมเหี่ย
โอ้
ยา โอ้ย
มึงกูแม่นด้วย
หัวเมงๆนี่เปี้ยงเลย นี่คือนายหัว
โอ้ยหน่อยมันลงขา
ไม่หัว
นายหัวใหญ่เลย มื้ออื่นนี่ก็ไปทำการ
หน่อยมันลงขาอยู่เลย
ไถนา จ่ายเงินอยู่นี่
เหนียงค่อยเลยได้ทั้งคุณเหนียงค่อยทาแล้วครับบอกว่าอดีตหลังแล้วเหนียงว่าค่อยทาหรอก
3 ปีเลย
เปลืองเลย
มันจะเป็นนิ้วมันจะเป็นนิ้วให้ไปเลย
ไปพร้อมเรา
พอแล้วปะ
พร้อมเราครับ
มันจะเป็นนิ้วให้ไปบายดน
ไอ้
ฮะ
ไปสารได้ก่อน
เยอะ
เดี๋ยว
เอามาหน่อยดิ
มึงโหลดบักได้บักที่กองเงาออกก่อนหรือบักได้สิกูต่อขาหล่มที่เงี้ยวกู
โอ้กูเฮงหลาย
บอกได้อย่างเงี้ยคือนี่ นี่ครับเอาเข้าใส่ไป ไม้เด็ดไม้เด็ด ฮะ เบ็ดเสียใช่ไหมวะ
เห็นปลาดุกบนนั่นแท่งเอาไม่นานนั่นอุ้ย
มึงก็ยังแท่งมันกินเบ็ดกูด้วยนั่น
โอ้
มันกินเบ็ดกู มาดูกินเบ็ดกู
จังนั่นกูรู้อยู่
เอ้ามาดูกินเบ็ดกู
กูเห็นปลาดุกนั่นกูรู้อยู่ว่ากัน
ยังพี่น้องพี่น้อง มาดูกินเบ็ดบ่ อุ้ยอีหยังแล้วมันเนี่ย มาใส่เอียนเลยนี่
ที่อีเลยนี่
เฮ้ยยังหลังอ่ะอยู่
เอา
เอียงเอียงเนี่ย
ฮะ
คือว่ามาใส่เอี่ยน
ปลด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 
ยังคือว่ามาใส่เอี่ยน
ฮะ
ปลาดาบ
คือว่ามาใส่เอี่ยน
เออประเภทว่ามีเกตเอาเบิดนะปัดตัวกวนอัดตัว มันไปเรียน
มาใส่เอี่ยน
มันเรียนลูกเสือว่ะ
ยังมาใส่เอี่ยนที่ไหนปลาดุกอ่ะ
เออของแท้สูตรของทางร้าน
ของแท้
เออของแท้ของแท้
แล้วสิเอามา เอาเอี่ยนเลยปลาดุก
ปลาดุกโปลิโอป่ะเนี่ย
มันตาบอดบนนั้นมันคือเป็นขาวๆฮะ
กกลักล่มพี่
อู้ถอนล้างไอ้ข่วย
คุยเลย
เขาควรมาลงน้ำมาเว้น
กูใส่เบ็ดไปมันนอนเอาข่วยมันนอนที่เป็นบวกอยู่ดิ
ไอ้ครับ
ของแท้
มึงตามมันนะมึงอยู่ไหนต่ำ อันนั้น
โอ้ยพี่อดหนัก
ใส่โซ่นะ
ครับ
เบ็ดยังนี่ครับนี่
เบ็ดเอียง
อัดตัว มีแต่หัว
ใส่เบื้องตาก่อนเบื้องตา
ตาบอด มันดมกินมาดิ มีแต่หัว
อ้าว หลังต่อไปครับ
เดี๋ยวลำกินหนาวดิฮะเนี่ย
บัวมีสาม อีกหลังหนึ่งใส่เลยวะ
มันอยู่แถวนี้บ่
อยู่แถวตีนเนี่ยตัว
นี่ดิขั้นเลย
มันได้รักมัน
นี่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  เออนี่นี่นี่เสือกนี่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 
โอ้โห บ่ได้เมาเลย
อิหยัง อิหยังมันเข้าไป
เย็นมันนี่มันบอกว่าเฉยๆไว้เฉยๆไว้มัน แย่แย่ของใจแย่ของใจ
ไม่ได้ครับ
ใจการครับ
แต่ว่าเบ็ดปลาดุกมันอัน เบ็ดเอียนมันคือเด็ดปลาดุก
ไปสู่ของทางร้านครับ
เงือยังเนี่ยครับ
เนื้อซีนหลอดครับ
ถามเอ้ย มากิน
เมาไฟม่วน
โอ้ย
ไปขอพักมันมูอะไรหรอครับ เมาครับ
เป็นยังไงครับ
เมาไฟ
เมายัง
เมาไฟเนี่ย
เข่าเขาเนี่ยนั่นโอ้ยเข่า
มันแย่กับพับ มันคล้ายๆคือพับ
มันมาสิขืนไปเปิดหูมันขืนขากบาน
คือยังเล่นตลกกันนั่น มันเป็นอะไรกับธุระน้ำยังคือบอกทุเรียนผมเลย
อารมณ์จ้า
มันเป็นยังไงธุระอย่างนี้น้ำยังคือบอกทุเรียน มันเป็นอะไรบอกมันเป็นอะไรธุระ น้ำยังไงคือบอกทุเรียนดิ
โอ้ยไก่คุยยันว่าไฟลงสาอะไรอย่าง
ปีนแล้ว
มันบ่ครับทางนั้น มันบ่ครับ ฮะ
ไอ้สัสเป็นรักกล้วยเขาเลยไอ้สัส
เฮ้ยมากูไปลักคุ้ยหนี
ไปได้มันบ่ครับทาง
มีจิรีเลยครับ
หางไฟเสียบกี่ดีเลย
ได้ปลาดุกเสย
มองมันตก
อาโจเขาต้องเอาปลาดุกตัวนี้ไปนั่งประชุมกันนะเลยนี่
แม่นแล้วครับพี่เจ้า
เฮ็ดจังได๋จะสิเพิ่มมูลค่าให้ได้300
ไปซื้อขี้เกียจป่ะ
ปลาดุกมันมีแต่หัว
มายามเบ็ดรอบนี้เฮาสิขายซื้อหยังครับ
ซื้ออีเกีย
เขาว่าเขาต้องไปขุนอาหารอีกยักสาวสอบเนี่ย
เอาคุณนาแล้วก่อน
เขาเอาขุนอาหารอีกสาวสอบ
เดี๋ยวเขาไปอีกสาหนึ่งครับผม
ลงทุนไปประมาณ
โอเค
ลงทุนประมาณเกือบ30,000 ได้
ไปติดตามตอนต่อไป
30,000 บาทเท่ากับขายปลาดุกประมาณ300ไปซื้อขี้เกียจ โอเค
ปิดนี่ปิด
บอกให้ไปสาหุ่น
ไปตามไป
เขาไม่หูแค่ว่าจะเอาเงินใส่ไปซื้ออาหารมาขุนมัน
ตัดแล้วบ่ อันนี้ก็ เขาหน้าพ่อใหญ่ อย่าคว้างนะครับ แต่ว่าเพิ่นล็อกประตูไว้บ่ได้ไปกุญแจ
ไม่ได้ไปแลนด์หรือมืออื่น
บ่ได้ไปกุญแจครับอันนี้ก็ต้องย่างหาปองเขาอะบาด
การใส่วิทยายุทธเด้อมัน
ฮะ อู้ ถ้านั้นบ่อยากไปกวนเพิ่นว่ะ เพิ่นสิ
นี่สิว่าเขาลักคุ้ยหนีอีห่ากัน
เขานี่บ่
โอ้ยเขาจะยังกันเขาจะพักกันเบาดีไรสู
มึงว่าสิได้ค่าขี้เกียจบ่
ปากนั่น
มันบ่ได้ยินนั่นดิ
ทางแม่มันติ
เนี่ย
มันบ่แม่นแม่ข่อย
มึงว่าสิได้ค่าขี้เกียจบ่
ก็แล้วแต่แล้ว
ได้
ไม่สิตายกันแล้วปากอะไรคน
ได้แท้แน่นอนเลย
ได้
ตัวนี้แหละ
แน่นอน
ตัวนี้อาจจะเป็นโล่ว่ะแต่ว่าที่เขาไหนนี่
โดดแล้ว
หึ
โดด แรงไม่ไกลโดดเอาไป
นี่ป้องนี่
ป้องไหนครับ
ระวังน้ำหมึกจับด้วยนี่ ใช่ คุบ มาเข้ามา พี่มัดป้องมันใหญ่นี่
พี่เขาพี่
ไอ้เมื่อกี้เขาต้องการได้ใจ
<laughs>
โอ้ย
ไอ้สัตว์ขานยาวร้านกวบขวาขามไปเลย
นี่ครับ
ค่าขี้เกียจครับค่าขี้เกียจ
โอ้ย
ไปดิ
มา
เศร้าอยากเล่นเนาะบัน
เนี่ยหมอ ฮะค่าขี้เกียจไหม
เอาไป
เอาฝากติดตามครับค่าขี้เกียจ
ใช่เกียร์
บังไฟเป็นเหตุครับ
หลังควบหวัง
หลังความหวัง
เมื่อใดหางบ่ขาด300นี่34นี่
แต่ว่า ฮึฮึ ฮึ ฮึตึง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 อีหยังล่ะตึงโอ้ยหมู
ไปประชุมกันล่ะ
ไปประชุมปลาดุกตัวนั้นนี่
เดี๋ยวเราไปคุยกันอยู่บ้าน ว่าจะเอาแผนใดล่ะ เจ้าอะไรปะ เบ็ดก็บ่ได้ได้แต่เบ็ดคืน
เสี่ยว นี่เหมือนที่เอียนเฮาบ่ได้ผล เฮาต้องงัดไม้เด็ดออกมาแล้วล่ะ
แต่กูมีแผน
แม่นความมึง จ้า แขนว่าสีหูด่างอย่างพุ่ง
เออมึงอย่าปาก
ฮ่านี่ว่ากูเกือบล้มมึงเฮ็ดหยัง
กูจะสั่งพามึง ไอ้กูจะสั่งไปสัก
เอาจริงดิจ้า มึงเอาจริงบ่
โลละ80บ่ทันผ่านบ่ทันผ่าน
<laughs>